อำเภอเมืองจังหวัด ชัยนาทนะครับ พร้อมด้วยอัตพลศรีพา นัมเบอร์294นะครับอยู่หมู่4ตำบลหนองยายดา อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะทำการทดสอบในความชัดเจนแบบบ้านๆนะครับ พร้อมด้วยวันนี้นะครับผู้ปั่นวงล้อนะครับ เถ้าแก่น้อย10ล้อซิ่ง624นะครับหรือเสี่ยแคมป์ ของเรานะครับขออนุญาตเคลียร์ความที่เพื่อนสมาชิกทีมงานเด็กคอนหวันนะครับ การปั่นวงล้อก็เราจะมีของรางวัลให้นะครับ สิ้นเดือนนะครับ สมาชิกท่านใดเช็ควอ16เสร็จแล้ว ยังไม่ต้องรีบออกไปไหน standby จนกว่าจะ ปั่นวงล้อหรือจนกว่าจะเช็ควอ16เสร็จนะครับ เพื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีนะครับในการปั่นวงล้อผมจะเรียกขานเป็นจำนวน3ครั้งนะครับถ้าท่านไม่ตอบถือว่าท่านสละสิทธิ์ แต่ถ้าท่านตอบนะครับท่านจะได้ เป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะทำการจับฉลากใน30วันนะครับแจ้งมาเพื่อทราบครับขอกราบขอบพระคุณครับ สร้างครอบครัวมีสุขบรรเทาทุกข์ในสังคมสร้างความนิยมให้เพื่อนสมาชิก สร้างครอบครัวให้มีสุขบรรเทาทุกข์ให้สังคมสร้างความนิยมให้เพื่อนสมาชิกเรียนเชิญครับสมาชิกที่จะร่วมทำการทดสอบบรรยายความชัดเจน ในลำดับที่1เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับสมาชิกที่จะร่วมทำการทดสอบบรรยายความชัดเจนในลำดับที่1เรียนเชิญครับ
ครับทีมงานเด็กคอนหวันนิรุตโอ956ครับ
ครับเรียนเชิญครับนิรุต956ครับ
ครับขอบพระคุณครับ ผมนิรุตโอ956ว1โพ9ต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ รับทีมงานเด็กคอนหวันได้ว16ระดับ5ครับผมไม่กระตุกไม่ขาดหายว61ครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณครับนิรุต956อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลโพเก้าต้นจังหวัดลพบุรีครับรับทีมงานในคอนหวันได้ชัดเจนระดับ5ขอกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับลำดับต่อไปครับ
ขออนุญาตว6ครับเปิ้ล976
ครับเรียนเชิญครับเปิ้ล976ครับ
24นี้ว102เขตหนองจอกรับศูนย์ได้16 5 61ครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณครับเปิ้ล976อยู่ในเขตพื้นที่หนองจอกกรุงเทพมหานครครับ รับได้ชัดเจนครับขอกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับลำดับต่อไปครับ
ครับผมท็อปพลพลครับขออนุญาตว6ครับ
ครับเรียนเชิญครับท็อปบรรพตครับ
ครับ24นี้ผมอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมรับศูนย์ zero ได้16.5ครับ
ครับก็กราบขอบคุณครับท็อปบรรพตอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะครับรับได้ชัดเจนครับขอกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับลำดับต่อไปครับ
ผมการตำรวจซิงขอยาว6ครับ
อาปีครับ ครับอาบิรอก่อนนะครับกายรถรัวซิ่งเรียนเชิญครับ
24นี้ตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รับสัญญาณศูนย์ได้16.5ขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบคุณครับกายรถรัวซิ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบางพระหลวง จังหวัดนครสวรรค์รับทีมงานเด็กคอนหวานได้ชัดเจนขอกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับอาบิครับ
อาปิดอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสรับสู่วัน16ระดับ5ครับ
ครับก็กราบขอบคุณครับอาบิครับอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส รับทีมงานในคอนหวานได้16.5ชัดเจนครับขอกราบขอบพระคุณครับเรียนเชิญครับลำดับต่อไปครับ โจ้